หาของกินครับผม เราจะเก็บใบยะนางไปแกงใส่หน่อไม้กันครับ วันนี้เมนูแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางครับผม ใบยะนางสวยๆเลย แกงหน่อไม้ใส่ใบยะนาง กินไม่มีเบื่อครับเมนูนี้ ต้มให้จืดก่อนครับผม ต้มหน่อไม้จืดแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องไปตำน้ำพริกแกงเด็ดผักกัน ตำน้ำพริกครับ ใส่แกงหน่อไม้ น้ำพริกเราไม่ต้องใส่เยอะ พริกเพราะหน่อไม้มันเผ็ดอยู่ร้อนอยู่แล้ว คั้นน้ำจะนางเสร็จเรียบร้อยเราก็กรองใส่กับหน่อไม้เลย น้ำยานางเข้มข้นมาก แกงหน่อไม้แกงอีสานต้องมีครับ น้ำใบยะนาง เข้มข้นนะครับงานนี้ ดูความเข้มข้นของน้ำใบยะนางครับ เข้มๆแบบนี้แหละครับอร่อย หน่อไม้เราต้มจืดละเดี๋ยวรออีกสักครู่ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ผักใส่อะไรปรุงรสปรุงชาตินะครับ ใส่พริกเข้าไป เมนูนี้กินไม่เบื่อจริงๆครับกินได้ตลอด น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไป มีเห็ดสองอย่างครับวันนี้ไม่ถึงสามอย่างครับ ใส่เครื่องลงไปครับน้ำพริกที่เราตำไว้ ใส่ตะไคร้ทุบลงไปด้วยจะได้หอมๆ เคล็ดลับความอร่อยน้ำล้างครก ขาดไม่ได้ครับ รอให้เข้าเครื่องปรุงรสแล้วก็ใส่ผักปิดท้าย แต่อย่าลืมนะน้ำปลาร้าต้องอร่อยอร่อยแกงหน่อไม้ ใส่ผักอีตูกับชะอมลงไปครับ
แกงอะไรคะพี่หอมมาก
แกงหน่อไม้ครับ ใส่ผักอีตูกับชะอมลงไปครับผม หอมขึ้นมาเชียว หอมหอมอร่อยอร่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับปิดแก๊สได้พร้อมรับประทานกัน หน้าตาแกงหน่อไม้ใส่น้ำใบยะนางก็จะออกดำๆเขียวๆข้นๆสีสันก็ แบบนี้เลยแต่อร่อยมาก ไปทานข้าวกันครับ แกงหน่อไม้ขาดไม่ได้นะครับบอกเลยสำหรับคนที่ชอบ อันนี้คือผักหอมแย้หรือผักสะแงะผักขี้แงะนะครับแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเก็บไว้เอาเชื้อ อดไม่ไหวอ่ะ ได้ถอนต้นเล็กๆไปกินแล้วกัน นี่หอมๆเลยครับ พอแล้วครับเสียดายเก็บเอาไว้เอาเมล็ดมันครับ หายากครับผักชนิดนี้ ไปเราไปกินข้าวกันครับ บางคนไม่ชอบกลิ่นนะครับเดี๋ยวใส่ในถ้วยตักตั้งหากเอาจริงๆถ้าแกงกินเองก็ใส่ในหม้อไปแล้วครับ
สวัสดี
ตักใส่ในถ้วยครับผม แล้วเราจะหอมมากทีนี้ก็เป็นอันเสร็จทานข้าวกันครับ
สวัสดี